สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
ตอนนี้
สบายด
สบายดีเด้อ
ีค่ะพี่น้อง
เปิดมาวันนี้พ่อหลายคนเนาะวันนี้
ไม่กล่องนะ
ผู้ชายออกเบิร์ดเนาะออกเบิร์ดมามาเลย
อยู่ล้างรถ
แม่
วันนี้ศิลปะสาวคิมกับสาวดีนกับ
เศร้า
สาวแห่เนาะ
เอาเด้
เศร้าก็ปี
เขาสวรรค์นะเขตพี่น้อง
หรอ
เพราะว่าวารอนกับพระจักทางหรอกแต่ว่าให้เพิ่นบอกทางไปเนาะ
ไปซื้อ ไปเรื่อยๆบ่
ไปซื้อ
อ่า
ไปซื้อ
ซื้อเลยเนาะ
ผู้ใดมากะผู้ใดแว่อยู่เพื่อนเพิ่นเอาแว่กินข้าวอยู่เพื่อนเพิ่น
ไปกินข้าวกินน้ำ
กินข้าวเพศอยู่หั่นแล้วก็
มาขอสวรรค์วันนี้
พอดี ก็เลยสิเข้าไปสวรรค์เลยเนาะ จักสิฮอดไสได้สวรรค์กะ
เข้มโค้ง มันเข้มโค้งนะพี่น้อง
หม้อใกล้สิฮอดแล้วบ่นี่
ยังยัง
ยัง
ยังไกลเสร็จแล้ว
ยังไกลเติบเนาะ
ไม่ได้ยินแล้ว
ก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
ตอนข่าว
กายเจ้าถิ่นไปแล้วพาไป
แม่
บอกบอกทาง
หล่อ
เพราะเพียงแต่ว่าสาวๆขึ้นมาเต็มรถพวกผู้ชาย บาน้อยบาซุกบาเอผู้นั่งทั้งหลังอยู่พี่น้องเลย
บอยู่ข้างล่างเนาะ
โอ้นั่งหนาวอยู่ทั้งหลังหัวอากาศจะหนาวหนาว
มื้อนี้เพราะว่าอากาศเย็นๆเนาะ
หัวหัว
บอกแต่ว่าสิมันอันนั้นแนวเกาะเนาะ
หัว
อ่า
มาลายได้แถวนี้มาลาย
เจ็ด
มากับหัว
มัน
หลบก่อนลูก
เป็น
จักหน่อยเนาะ แท็กซี่พอร์ตโดนตืบ
เล็กหน่อย
หอสามสิบว่าต่อไป เมืองนครไกสอน
โอ้เมืองนครจะไกลซอนมาเลย
เป็นนครอะไรนะ
เออ
ไกสอน เออเข้าไป
มันสวรรค์มันไกลไกลครับ นครไกลซอนเนาะ
ตัว
อันเดียวกัน
ตัวเมืองนครไกสอนเป็นเมืองเอกตะกี้นะเมืองไกสอนแต่เปลี่ยนเป็นนคร เปลี่ยนนครปากเซ่
อ๋อ
บรรยากาศแบบว่าเป็นใจขนาดนั้น คือมืดมือเลย
อายุไปหล่อแบบบรรยากาศ
เมื่อวานนี้ยังยังยังมีแดดในได้จักหน่อยเนาะ
สีหนาวครับ
เออ จักหน่อยว่าทั้งหอดเนาะ ชมคิงอะ
เสียงคิดคิดยังไง
ถ่ายได้เหรอ
เดี๋ยวตัวหนาหน้า
ไปพร้อม
บ่อย่าวางที่ดับบ่หันไปทางนี้อย่างเงี้ยสบาย ทำไมล่ะ
นอนแล้วว่าเข้มของ
ไก่เนี่ย
จะทางให้พี่น้องให้ชาวดินกับชาวที่เพิ่นบอก ไปทางไหน
เดี๋ยวทางหนา
เดี๋ยวทางนานนี่หวะ
เดี๋ยวควรแล้วเดี๋ยวใส่
เดี๋ยวซ้าย
ไม่หอมเลยเหรอ
เดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวซื้อไปเลย
งบไปเนาะ มีหยังเนาะอยู่กัน
เดี๋ยวพัวเดี๋ยวซื้อไปชิบอล
แคมป์คอง
เรียกอะไร
ทำเม็ดสีเป็นรูปหัวใจจากนั้นก็เทน้ำลงไป ว้าว ทุกคนสวยอะจะต้องหกแสนใจอย่างนี้ต้องไปลองอันดับแรก
แคมคองปากเซ่
ต่างกันนะ
เคยนะ
ต้องสิต่างกันเด้อ
แคมคองปากเซ่บ่มีหยัง
คิดว่าขนมมันนี้มันน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามันจะได้ไหมเสร็จแล้วก็จัดเรียงกันเป็นรูปหัวใจเลยค่ะ
ชื่อด้วยวันนี้
หัวใจแล้วเราก็จะเทน้ำลงไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะได้หรือเปล่า
ไป
อ้าวทำไมสีมันออกนิดเดียวล่ะคะทุกคนมันไม่เห็นเป็นเหมือนของเขาเลย
ฟังนั้นเป็นฟังไทยเอาฝั่งนั้น
มีมั้ยที่เบื้องเบื้องนี้ยังสิ
อันใดหงหมอนี่นะ
โอ้หมอ
หงหมอเขา
ไม่รู้ละโอ้
รู้ละ
แพง
ไปได้ยังไงไปได้ก็จะไปได้เองเนาะ
อยู่กลางที่
เออเหาะเลยฟังไทยวันนี้
นี่เห็นไหมได้ไง
เออถามไปว่า
ไปทางไหนวันนี้
เลี้ยวขวา
หัวเปื่อนเปื่อนเปื่อน
ให้อีบ่ผ่าน
จังหวัดอิหยังมุกดาหาร
อีดีค่ะ
เออ
ได้
เป็นว่า
เออป้าพี่น้องนี่เขาอยู่ไกลๆกันนึงเด้อ สบายดีมุกดาหารบอก
เพื่ออันนั้นแล้วถ่ายคลิปก็แค่เราไปได้
เนาะขามไปย่างอ่าอันอันนั้นอีหยังวะเออ
ดินดาวบอดินดาอยู่ทาง
ป้าพี่น้อง
เอาแบบที่ไปไปทางไหน
ขังเด็กนะ
ของโลกแจงค่ะเรื่องบรรยากาศนะย่ำแดง
อ่ะแต่ว่าอยู่ห่างมันเป็นหาดก็ฮะ
หา
โอ้
สองเหือแถวนี่แหละมันจะเหือจะเห็นนี่แหละ
โอ้วังนี่เป็นตะหมวน
สีเขียว
บอลเด็กน้อยดิน เออน้ำคิงกันนะ
ตอนแรก คนร้ายนะ
สิเฮ็ดให้น้องน้ำคิงบ่อยากเมื่ออีกแล้ว
ไม่เจอที่ไหน
นี่ด้วยทางสายเลยวะโอ้
แค่มาฝากรถ
ไปใส่โอ้บ่อนจอดโดดเขามาแต่บัดยามกลางคืนมันสิเป็นยังไง
แล้ว
แล้วหมดแล้วโอ้ที่มาเย็นแท้
ไปดู
ทำมาไหวโอย
โอ้โห
หนาวแล้ว
หัวหน้าหัวหลังตาย
แต่ว่าหนาวบ่หนาวจะ
หัวหน้าวะ
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
หนาวสั่นมึงอ่ะโอ้หอดจอดเทิงไงเนาะฟังไทยเนาะ
ถ้าเจ้ายังเขาสิว่าน้ำหลังผัวอยู่ใส่อยู่พูนไปแล้วเนาะ
พัวอยู่วะ
มาไกลมานะ
พี่น้องมาเด้อ
วันนี้ว่าวันเข้ามา
ของครัวอะไรแห้งแห้งกินแห้งมีอาหารไม่ได้
บนรถทำไมเอาโทรศัพท์มาหน่อย ตาขึ้นมาเลย ขึ้นมาขึ้นมา คอยขึ้นเด้อ คอยขึ้นเด้อ เออคอยขึ้น โอ้
ใช่เพราะว่าแต่ก็ว่าแต่ประเทศนี้
เออ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยมาสวรรค์เนาะ แคมของ
เอาแบบขึ้นเลยนะกันนี่
กิงมะนาวล่ะ หึ นี่ โอ้พี่น้องครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิต ผู้ครัวอยู่ผู้พี่น้องครัวขาม แม่น้ำคลองมุกดาหารเนาะอันนี้ โอ้แคมคลอง โอ้ถาดเอียงมา ผ่าเอียงมา มีอยู่ ไปซื้ออีหยัง สิไปซื้ออีหยัง
นี่ได้ลูกชายจะอยากได้ของนี่
ไปพ่อแม่ไปซื้อไป เอามาแบบที่ เอามาที่อันนี้เนาะ เอามาเสาเสาเนาะ
ไหวโพดบ่
หรือว่าคนบ่ทัน มาหลายนะ โอ้ โอ้ยอย่าหนาวขนาดพี่น้องเลยมันลบได้หลาย เอาคิงคิง ไปไปไปเห็นบ่น้ำคลองเห็นบ่แล้ว ฮะ ฮะ <laughs> ว่าน้ำขิง เหือเหือบ่ล่ะแม่นบ่เหือ
บ่จักหนาว
เหืออีหยังวะ ซื้อของเด่นอีหยัง
เห็นของเหลือง
เอาอีหยังล่ะ ฮะ เดินทางมาสะพานเพื่อมาซื้อของเด่นอยู่นี่บ่ ฮะ ได้อีหยัง อันนี้บ่
ได้ปานใด
อันเท่าไหร่นี่
เลยอันละห้าพัน
อันละห้าพัน
โดยลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งห้าพัน
ลูกหนึ่งห้าพัน
ลูกหนึ่งบอก
เอา
เอาให้เพิ่นเปิดให้อันหนึงดอก
เอาหนึ่งแล้วล่ะเนาะ เออ
เอาสีหยัง
เอาสีหยังน่ะ
แดงบอก
หืม
หับเลย
อืม ตอนนี้ทีมงาน เจมันก็มาเนาะ มันล่ำมันล่ำไหมมัน
นะผัวนี่หาผัวไปใจ ไอ้ผัว
มาน้ำล้างมาน้ำล้าง นี่ขึ้นไปเอาอะไรอยู่
ไปอ่ะแล้วคุณจะถูกขนาด
หัวเลนโป๊กเดียว
นี่ก็จะเป็นท่าเรือเจ้าค่ะผ่านเรือพาไปจะเป็น มุกดาหารค่ะพระเจ้าวังน้ำ แววมุกดาหารแต่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในวัดใหญ่ เด็ก
แล้วต่อไปนะอันนี้เป็นก้อนนะ
กลางน้ำ
กลางก้อน ดอนกลางโค้งดอนกลางโค้ง ดอนเอีย
ต้องมีสื่อสิเนาะ
ชื่อดอนกลางโค้งเจ้าค่ะ ดอนกลางโค้ง
เฮ้ยหอแก้วมันบ่ได้ใกล้แก่งกระเบาใด เป็นยังคำขวัญมันต้องขึ้นกับแก่งกระเบา มันจะบอกหอแก้วส่งเสียงฟ้าฟ้าเทิบแก่งกระเบา
พิธีอันโนบิชันนะที่ว่างนี่
แปดเผ่าชนพื้นเมืองเรื่องมาขาย
อันนั้นก็สิเป็นอันสะพานหัว สภามิตรภาพลาวไทยแห่งที่สอง
โอ้ยทีนี้ไปเห็นอะไรกับสิ่งที่นั่นเฮ้ยบ่ได้คั่วกับเขาบ่ได้ มันยังไดกับ
เรื่องไปกองครัว
ไปสุคืนเลย อำมาลามาสวรรค์อำมาลามีครัวส่วนตัวด้วยสิบอกให้มาทุกครั้งต้องไปกินครัวหลังนั่นนั่น บอกกินก็ได้นางหมาก แต่นางกลับไปเพ่แพ้ข้าเจ้า ไอ้มือนึงใหญ่โต๊ะสิบโต๊ะ
ติ๊กต็อกกันเนี่ย
เอา
หัวนางเอ้ย
เออนะแต่ผัว
ได้
เสด็จพี
เสด็จพี่ ไป ไป
เจ้าค่ะ
เออเออท้าเหรอไป เสด็จพี่
เสด็จพีมาดันมาลูกให้นางเลยเสด็จ
นางเสด็จเศร้าไว้ไว้ เสด็จเศร้าไว้หรือเสด็จไปไว้
ถ่ายคลิปตีเวลาเนี่ยมันลง
เราจะไปที่ไหนดี ที่นี่
ไปโรงแรมดีไหม
ไม่หยอกหอข่อยเบย ข้ามไปจะบ่มีหมอง
ไปด้านมันลูกวะ
เอาพอเอา ถือเข่าแล้ว
โอ้น้อยบ่าวละ
แชนมา
งามทั้งใจเอองามทั้งกายงามทั้งใจ
ไปซื้อนมซื้อเข่าซื้อยาสูบเด้อพอเด้อ
ซื้อเขา
ซื้อเขากิน
ให้เงินสองบาทซื้อนุ่มซื้อข้าวซื้อยาสูบ
โอ้ยสวยจัง
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
แซมอยู่เลย
นี่ นี่คือบรรยากาศเนาะพี่เนาะ แต่บ่ได้มีเอียงมากมาก ประเด็นเอียงหนูฮะ แม่จะเด้ ฮะ
ขึ้นขึ้น
ไปที่เด่นเอียง
อยากเล่นม็อกขึ้นมั้งไงสิกวย
แม่จะอยู่ไสล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อยู่ไส อยู่รถ โอเคเอียงนี่ โอ้โห
จับจับมา ที่เจ้า
ครับครับ ม่วนวะขี่ ฮะ ม่วนวะ เหยียบบ่ฮุบเลยเนาะ ไอ้เศร้า เล่นจะได้เลย
นี่เริ่มเหาะเลย
เริ่มหอนแค่ไหนเนาะ
อุ่นเนี่ย
เย็นจะได้เลยอยู่ค่ะ ถอยลงนะ อย่าตกนะ อย่าตกฟ้าแวงเลยโดดอ่ะ
ถ้าแม่งคือสารไปเลย ถ้าหลอกโดดอยู่บนภาษา
ลอกกันแล้ว อ๋อ มันหนาวหลายพี่น้องมันได้เป็นหวัดเป็นอันนี้ไปหมดแล้ว พวกทีมงานพวกก็อยู่ผู้พุ่นเนาะเพิ่นกำลังมาพวกทีมงาน <laughs> พวกเกะมาละพวกสาวดีมสาวขี้เนาะ
ใช้อะไรเด้อ
คุย
อันนอก
ไปในครีมเพิ่นทักเข้ามาในรถ มันหนาวหลายไปถ่ายอยู่รถกับ
สบายดีโอ้เอฟซีมา
ที่ว่าหาไอ้ดอน
เอฟซีวาสุกมาหา ซีสวรรค์เกะมาหา
สาวตาย ที่น้องตายหงนะ
โอ้ ถ่ายรูปก่อยบ่
ตายหงน้ำบัตทุกคนเนี่ยสี่บัตทุกคน
เออ
ดูสำได้
เอามา
ได้แนวเด่นใหม่อีกละนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
พี่ยัง
ไปใส่
พี่ใส่
อยากหลอดกระลูกอีละไปอีละ โอ้ยสาดหมวดเฮ้ย
ใช่
เออเอานั่งนั่งสิ
พี่หอสิบัวเด้อ
ตัวเอง
ตัวเอง
เออเอ้า
โอ้ โอ้ โอ้ยคันอยู่ไก่นี่คือสีฟ้าเพิ่นมาเล่นคู่มือคู่มือเนาะ
เอ้า
คันอยู่ไก่นี่คือสีฟ้าออกมาคู่มือแล้วเบิ่งโคตรเลย จักอยากเมื่อหรือบ่นี่ฮะ
บ่อยากเมื่อสับ
ไม่ใช่อีกเหรอ อันนั้นของผู้ใหญ่
เอาเนาะพี่น้องก็เฮากันสิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละจากนั้นถ้าเฮาสิไปใช้ก็ติดตาม อี พี ต่อไปเนาะพบกัน อี พี หน้าไปละ สบายดีเนาะ
สบายดี